بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เราอยู่ใน episode อี พี ที่ห้านะครับ อี พี ที่ห้านั้นจะพูดถึงวังวนและช่วงเวลาของผู้หลงผิด ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ที่มันเหมือนจะดีขึ้น จากบทเจอบททดสอบเพราะว่าหลังจากหลังจากที่เจอกับบททดสอบเนี่ย มันก็จะสู่ช่วงเขาเรียกว่ามันคือการวนลูปของการทำผิด มันจะวนลูปอยู่อย่างนั้นนะแน่นอนฮะเราโดนบททดสอบการเป็นผู้หลงผิดย่อมมีบททดสอบถูกไหมและก็มีบางครั้งที่ผลทดสอบนั้นผ่านไปได้ด้วยดีและเราก็หลงลืมมันไปไงลืมไปแล้วว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นเราลืมไปเพราะเราไปสนุกต่อแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็มีบางครั้งที่บททดสอบนั้นรุนแรงถึงขั้นทำให้เราฉุดคิดว่า ใครช่วยเราใครจะช่วยเราได้บ้าง พ่อแม่พี่น้อง ญาติพี่น้องเพื่อนเอ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยว่างไม่ว่างอะไรก็แล้วแต่เรานี่สารตะหมด ใครช่วยเราได้มาหรือพระเจ้า หรืออัลลอฮ์ช่วยเราให้มันผ่านไป เลยทำให้เรานั้นอยากกลับเนื้อกลับตัวหรือเปล่า ในการที่เราอาจจะคิดได้ว่าพระเจ้าช่วยให้เราผ่านเรื่องนี้ อยากให้เรากลับเนื้อกลับตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พอเวลาผ่านไปเราก็กลับไปทำแบบเดิม เหมือนเป็นลูปวังวนที่ไม่รู้จบเป็นคนดีบ้างเป็นคนเลวบ้างวนเวียนไปแบบนี้ตลอดเวลาไม่เจอทางออกที่ชัดเจนสักที ผมเชื่อครับว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดำดิ่งที่สุดของผู้หลงผิดเลยก็ว่าได้ ดุอาในการขอดุอา เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนรอบข้างที่จะช่วยให้ผู้หลงผิดนั้นเดินออกมาจากความหลงผิด ได้โดยกับการช่วยเหลือของพระองค์อัลลอฮ์และเมื่อเกิดความสับสนจงขออภัยต่อพระองค์อัลลอฮ์ให้มากๆจงขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือ หะดีษท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าบุคคลซึ่งเขาดีใจในการทำความดีของเขาและแม้เสียใจในการทำความผิดของเขาเขาผู้นั้นคือผู้ศรัทธาที่มั่น บางทีเรามองอะไรสวนทางกับหลักการ islam หลักการศาสนาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ แต่เชื่อว่าเราทุกคนชอบทำเรื่องดีๆนะฮะในชีวิตของเราภูมิใจในการทำความดีถูกไหม และทุกครั้งที่ความดีจบลงเนี่ยในทางตรงกันข้ามเนี่ยหากเราทำความผิดเนี่ยหลักการใหญ่ของ islam ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางทีเราก็เฉยๆซึ่งเราก็ทำลงไปซ้ำร้ายไปกว่านั้นเราทำตัวไม่รู้ร้อนไม่รู้ผิดอะไรเลย แต่แน่นอนถ้าเราเชื่อมั่นนะฮะ เราภูมิใจเราดีใจในการทำความดีเนี่ย เราจะเป็นผู้ศรัทธานะครับหะดีษซอฮีฮ์นะครับบันทึกโดยติรมิซีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเราจงเชื่อมั่นนะฮะในระหว่างที่สมมุติว่าไอ้เราวนลูปใช่ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเนี่ยแต่ไอ้ตอนที่มันดีเนี่ยเราจงเชื่อมั่นสิครับเราต้องเชื่อมั่นว่านั่นเนี่ยคือเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วเราก็ต้องเป็นให้ปรับตัวเองให้เป็นผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาที่มั่นนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ครับกล่าวว่าสวรรค์อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่านมากยิ่งกว่าหูหนีบรองเท้าของเขาเสียอีกและไฟนรกก็เฉกเช่นกัน เรามักมองอะไรง่ายๆในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนอนง่ายๆอะไรประมาณนี้ ครั้นย้อนมองอนาคต ซึ่งเราจะต้องไปอยู่ในที่ที่นั้นตลอดกาลนั่นคือสวรรค์ใช่ไหมฮะ เราอยากเราเราเราจะไม่ได้อยู่ในโลกบุญโลกบุญโลกดุนยาตลอดไป ไม่ว่าจะในสภาพไหนจะรวยจะจนทุกเพศทุกวัยล้วนนำ islam ไปปฏิบัติได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าอย่าคิดว่าสวรรค์เนี่ยมันอยู่ไกลเกินเอื้อมนะครับพี่น้อง มันอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดมากกว่านั้นซะอีกการที่เราความดีทำความดีเนี่ยมันก็ มันก็ค่อยๆนำเราไปสู่ในหนทางของศาสนานำเราไปสู่สวรรค์ทีละเล็กทีละน้อยสะสมความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นเดียวกันทำความชั่วก็จะสะสมความชั่วค่อยๆไล่ไล่ไล่ให้เราลงนรกได้เช่นเดียวกัน หะดีษซอฮีฮ์บุคอรีนะครับ นี่คือนี่คือวังวนและช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องชัดเจนนะฮะตอนนี้มันถึงถึงช่วงที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรเอาง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยเปรียบเทียบง่ายๆเลย บุหรี่การสูบบุหรี่ เราสูบบุหรี่เราติดใช่ไหม เราติดมันมากเลยสูบบุหรี่เนี่ยเลิกไม่ได้ แล้วมันมีวิธีเลิกไหม ผมบอกได้เลยวิธีเลิกบุหรี่มีวิธีเดียว คือหักดิบครับ ไม่ใช่มาลดทีละมวนสองมวนลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จริงสุดท้ายคุณจะกลับไปสูบมันต่อ แต่ถ้าคุณหักดิบและเลิกยุ่งกับมัน คุณจะถอยมันออกมาได้ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวังวนนั้นจะจบสิ้นช่วงเวลาที่จำเจนั้นจะจบสิ้นคุณจะเจอแสงสว่างคุณต้องหักดิบคุณเลิกทำคุณบอกกับตัวเองเลยว่าเนียดกับตัวเองเนียดดีๆการเนียดที่ดีอัลลอฮ์จะช่วยเหลือแน่นอน เพราะฉะนั้นเนียดเลยบอกตัวเองฉันจะเลิกทำอันนี้ละฉันจะไม่ร้องเพลงแล้วนะ ฉันจะไม่ไปเที่ยวกลางคืนแล้วนะฉันจะไม่ชู้สาวแล้วนะเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ฉันเนียดฉันจะนิกะห์ฉันจะขอให้อัลลอฮ์ ให้ฉันได้เจอ เนื้อคู่ได้เจอสตรีที่ฉันจะใช้ชีวิตไปและเข้าสวรรค์อยู่ในสวรรค์ด้วยกัน อามีเนียดดีๆเนียดดีๆดูอาดีๆอัลลอฮ์จะช่วยเหลือ และหักดิบเลิกยุ่งทุกอย่างลองดูสิครับคุณลองดูแล้วคุณจะรู้ว่าการช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นวังวนและช่วงเวลาของผู้หลงผิดเนี่ย ผมเข้าใจดี ผมเข้าใจมันดีและผม ก็ทำแบบที่ผมพูดนี่แหละผมดูอา ผมดูอากับตัวเองแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ Alhamdulillah Group นะครับก็ อี พี ที่ห้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ